ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะฮะ <laughs> โอ้หนาว วันนี้เช้านี้หนาวนะที่ญี่ปุ่น นะครับผมมาพักอยู่ที่โรงแรม บนภูเขานี้นะฮะเพื่อไปขี่มอเตอร์ไซค์วันนี้ฮะนะ2 วันนะฮะ วันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะ ขี่ขึ้นเขานะฮะมาเจอสะพานหลังโรงแรมนะฮะโรงแรมที่ผมพักอยู่หลังนะ มาเจอสะพาน นะฮะสวยงามมากอยู่บนมองลงมาสวยมากก็เลยอยากจะถ่ายให้ท่านดู นะฮะว่ามันสูงนะฮะ เห็นนะฮะสวย สวยงามมากเลย นะฮะ ผมนึกถึงออบหลวงเลยนะฮะ นึกถึงออบหลวง นะฮะ นี่ดูดิ สวยนะ โอ้โหสวยจริงๆผมชอบญี่ปุ่นตรงที่สะอาดมากที่สะอาดนะน้ำเนิ้มดูดิ โอ้โหใสถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยขยะลอยเต็มไปหมด นะก็ฝากไปถึงพี่น้องเรานะให้ดูแลรักษา นะธรรมชาติของเราให้งดงามอย่างเขาเนี่ยโอ้โหเราจะมีเงินเข้าประเทศเยอะแยะไปหมดนะ เนี่ยญี่ปุ่นเขาทำสะพานข้ามไปนะ แล้วก็เดินขึ้นไปนะเดินขึ้นไปเช้าๆปลอดภัยนะเดินออกกำลังกายแล้วก็เดินกลับมานะฮะสวยงามเหลือเกิน เนี่ยฮะถ่ายให้ท่านดู โอ้โห นะฮะอากาศดีมากเอานักท่องเที่ยว2 คน <laughs> พวกเดียวกันนะพวกเดียวกัน พวกเดียวกัน นะสวยงามนะ สวยงามจริงๆนะชื่นชมจริงๆประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มาทีไรก็สวยทุกทีพี่น้องคนไทยก็ชอบมานะเพราะสะอาด แล้วสวยงามอากาศดีอาหารอร่อย นะครับสวยจริงๆ นะฮะ ครับวันนี้ยิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยยิ่งสวยมากนะฮะแต่ไม่รู้จะถ่ายไหมท่านชมได้เปล่าเพราะว่าผมไม่ได้เอากล้องติดหัวไอ้อะไรเขาเรียกกล้องที่ติดอยู่หมวกกันน็อกมานะฮะอาจจะจอดถ่ายเป็นช่วงๆให้ท่านดูเท่านั้นเอง นะฮะแม่แต่แค่นี้ก็เหลือรับประทานแล้วสุดยอดจริงๆญี่ปุ่นเนี่ย สวัสดีนะครับ